นางเอกลุคใสแต้วณฐพรยอมรับว่าตกใจไม่น้อยกับกระแสวิจารณ์ภาพที่ตนโพสต์ลงอินสตาแกรมโชว์แผ่นหลังเปลือยเปล่าขณะแช่ออนเซ็นที่ญี่ปุ่น แต่ถึงนั้นสาวแต้วก็ยืนยันว่าคิดดีแล้ว เพราะเป็นภาพขณะพักผ่อนปกติทั่วไป และตัวเธอเองก็โตพอที่จะลงภาพเซ็กซี่แบบนั้นได้แล้วล่ะค่ะ
มองได้หลายมุมแล้วแต่คนมองเนอะถ้าแบบมองว่าอุ๊ยเป็นภาพแบบเปลือยอะไรอย่างเงี้ยแบบอาบน้ำแก้ผ้าอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้แต่ว่าถ้าอีกมุมนึงก็คือการออนเซ็นมันก็เป็นการเหมือนพักผ่อน relax แต่ว่าก็ยอมรับอยู่แล้วในทั้งข้อที่ติชม ซึ่งส่วนใหญ่ก็อาจจะค่อนข้างไปทางตินิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มันเป็นอะไรที่แต้วเชื่อว่า IG มันก็เป็นพื้นที่ส่วนตัว แต่ว่าก็มีความเป็นสาธารณะด้วย ก็แต้วคิดว่าตอนนี้แต้วก็มีวุฒิภาวะพอแล้วที่แต้วจะตัดสินใจทำอะไร แล้วแต้วก็คิดว่ามันก็เป็นตัวตนของเรา
นอกจากนั้นนางเอกหน้าหวานยังย้ำชัดว่าตนไม่ได้เปลี่ยนลุคเป็นสาวเซ็กซี่ เพราะทุกอย่างเป็นไปตามกาลเทศะและความเหมาะสมต่างหากค่ะ